ขึ้นหญ้าไปก่อน เอาเนียนๆ สองตัวสามตัว จูบเลย ปลามันคอยอยู่แล้วอ่ะ ตัวนี้ ยังมีหลายตัวอยู่นะ ตัวนี้ หย่อนสายกันแล้วอะไรกันแล้ว ไอ้ห่าลากเอ้ย หลุด <laughs> ตัวมันเล็กเว้ย หาย โอ้ย ทมหน่อย <laughs> เข็ดมดปลาเปิน เอ้าโดนดิไฟสวยด้วยโอ๊ยไฟเท่าเนี้ย <laughs> ต้องลากจมๆไว้ถึงจะกัด <laughs> ปลามันรู้แล้วอ่ะ ต้องลากแบบนี้ครับแบบจมๆน้ำอ่ะให้มันฮุบเดี๋ยวตัวที่3แล้ว โอ้ยฉายาคลองนี้ต้นมะกอก